โอ้โห ผักเขียวจังเลย โอ้โห ตรงนี้ก็งาม หูอันนี้ก็น่ากิน ปลูกได้ดีขนาดนี้ เขียวแล้วก็เติบโตดีขนาดนี้ เราไปถามผู้รู้ของที่นี่กันดีกว่าค่ะ ว่าทำยังไงถึงปลูกผักแล้วดีขนาดนี้ต้องมีเคล็ดลับแน่ๆเลย ไปกัน
เกษตรน่ารู้ VRU คลิปนี้เสนอตอน วิธีการทำน้ำหมักปลา
ค่ะเกษตรน่ารู้ VRU วันนี้ค่ะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฐานที่ 3 ค่ะ ความมั่นคงทางด้านอาหาร เดินดูพืชผักต่างๆ แล้วเนี่ยสวยงามมากๆเลย
ครับ
แต่เชื่อว่าจะต้องมีเคล็ดลับหรือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พืชผัก เติบโตงอกงามขนาดนี้วันนี้เรามาพบกับอาจารย์ภัทรเวชกันค่ะ มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ครับ ในการบำรุงพืชที่ฐานนี้นะครับก็เราใช้น้ำหมักปลาชีวภาพนะครับ ตา VRU นะครับซึ่งเป็นน้ำหมักสูตรพิเศษนะครับที่เราได้คิดค้นแล้วก็ได้ทดลองเพื่อที่จะใช้และเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์อย่างเช่นผักก็คือว่าน้ำหมักปลาเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือบำรุงใบแล้วก็บำรุงรากเพื่อที่จะให้ใบและรากของผักของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีซึ่งน้ำหมักของเราเนี่ยครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบผลิตเพื่อใช้ได้เลยนะครับแบบที่2ก็จะเป็นแบบที่เราผลิตเพื่อที่จะเอาไปขยายต่อนะครับ
อืม อืมค่ะ
แบบที่เราจะเอาไปผลิตแล้วขยายต่อเนี่ยส่วนผสมของเรานะครับก็จะมีปลานิลนะครับซึ่งเป็นปลาน้ำจืดซึ่งเราจะใช้ปลาที่เป็นเศษเหลือจากครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก EM
อืม
มีสับปะรด นะครับ
สับปะรดด้วย
มีลำละเอียดแล้วก็กากน้ำตาลนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็เอามาผสมนะครับในถังถังหนึ่งประมาณ30ลิตรเราก็เทน้ำใส่ให้เต็มถังนะครับ
อืม
แล้วก็คน จนเข้ากันนะครับแล้วเราก็หมักใช้ระยะเวลาในการหมักเนี่ย3เดือนหลังจาก3เดือนเราก็เปิดดูน้ำอีกนะครับว่าน้ำมันลดลงไปเยอะแค่ไหนเราก็เติมน้ำให้จนเต็มถังนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
คนอีกรอบนึง หลังจากนั้นเราก็หมักไว้อีกประมาณ8เดือนหลังจากที่เราหมักไว้8เดือนนะครับเราก็จะได้หัวเชื้อน้ำหมักปลาชีวภาพแล้วหลังจากนี้เราก็จะเอาไปขยายนะครับโดยใช้หัวเชื้อน้ำหมักปลาผสมไปกับลำละเอียดแล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็หมักอีกประมาณ
อืม ค่ะ
20-30 วันหลังจากนั้นเนี่ยพอเราหมักเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
20-30 วันนะครับเราก็จะเอาไปใช้ฉีดพ่นทางใบวิธีการผสมนะครับสำหรับการฉีดพ่นทางใบเนี่ยครับเราใช้น้ำหมักปลาชีวภาพเนี่ย100 ซีซีต่อน้ำ20
ค่ะ
ลิตรส่วนเอาไปใช้ทางรากนะครับเราก็จะใช้น้ำหมักปลา1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรในการใช้ทางรากนะครับ
โอ้ใช้ได้ทั้งทางใบแล้วก็ให้ทางรากเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ้าวอาจารย์คะแล้วระหว่างให้ทางใบหรือว่าให้โดยตรงทางรากเลยเนี่ยมันต่างกันยังไงคะทำไมความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน
ครับเพราะว่าให้ทางใบเนี่ยเราจะใช้น้ำหมักปลาที่มีความเจือจางน้อยกว่าให้ทางรากเพราะว่าถ้าเราเอาสูตรเข้มข้นเนี่ยไปฉีดพ่นทางใบเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ใบพืชของเราเนี่ยครับไหม้ได้นะครับ
อ๋อเข้มไปใบไหม้เลยแล้วถ้าทางรากล่ะคะ
เข้มไปใช่ครับ ถ้าทางรากนี่เรา ให้โดยผ่านชั้นดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้แบบเข้มข้นได้
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจน้ำหมักปลาตัวนี้ค่ะก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ด้วยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็มาเรียนรู้ได้ที่ฐานความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
ก็โทรสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ที่เบอร์ 029293026 นะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาเรียนรู้แต่ว่าเราอยากได้ตัวนี้ไปใช้เลยมีพอจะมีจำหน่ายไหมคะ
ครับ หรือ ครับ ของเรานะครับ ก็นอกจากทำใช้เองนะครับ เราก็ทำจำหน่ายนะครับที่ร้านค้า
ค่ะ
VRU Marketplace นะครับ ก็เข้าไปอุดหนุนนะครับ น้ำหมักปลาชีวภาพของเราได้นะครับ ในราคาขวดละ 29 บาทนะครับ
โอ้29 บาทนะคะก็ 250 ml เลยเห็นข้างหน้านี้นะคะใช้ได้เยอะด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช้ได้เยอะครับ
ค่ะยังไงก็มาอุดหนุนที่ VRU Marketplace นะคะที่อาจารย์โต้งบอกหรือว่ามาเรียนรู้ที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับผม ครับได้ครับ
ค่ะสำหรับรายการเกษตรน่ารู้ VRU ในวันนี้นะคะที่พามาทำน้ำหมักปลาจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามไม่มากก็น้อยและอย่าลืมกดถูกใจนะคะกดหัวใจกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ